สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ โมบา ห้า วี ห้า นะครับ วันนี้ก็ขอมาปัดฝุ่นซะหน่อยนะผมไม่ได้จับ florentino นานมากๆแล้วนะครับ โอเค ก็ต้องมาซ้อมแบบกระบวนซ้อมท่ารำสร้างมาสักหน่อยนะครับ ก็เป็นเดี๋ยวรอบนี้ขอเป็น ไอ ดี ลองลองหยิบมาเล่นดูก่อนนะครับ จุดสำคัญของมันก็คือแบบต้องทำ combo แบบสลับไปเก็บดอกไม้นี่แหละ มันต้องแบบซ้อมสักหน่อยนะครับ มันถึงจะถึงจะเล่นได้นะตัวนี้ แล้วก็ฉีนี่เป็นตัวที่เรียกได้ว่าสามารถหยิบมาแก้ทาง florentino ได้นะครับ อาจจะไม่ได้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อยู่ที่จังหวะมากกว่านะครับ อุ้ยได้แล้วเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเห็นปะต้องซ้อมสักหน่อยนะครับตัวนี้ แล้วเวลาบางทีเขาวิ่งหนีนะเราต้องหาจังหวะแบบไล่ตามให้ได้นี่แหละ อันนี้คือข้อยากของ florentino นะครับ แล้วก็เวลาแบบอยู่ในวงไฟไฟห้าตัวอะไรแบบนี้นะครับนี่ ถ้าคนที่ไม่ชินเนี่ยครับเล่นก็จะงงๆหน่อยนะ ผมก็ซ้อมมาประมาณหนึ่งแต่ผมก็เลยแบบลองหยิบมาลงแรงดูนะครับ เอาแห้วอีกแล้ว ฟลอเรนติโนเป็นตัว top offlane นะครับ ถ้าใครเล่นได้เนี่ยคือหยิบแล้วมันชนะแทบจะทุกตัวนะครับ บางคนก็อาจจะบิวเป็นไอเทมแท้งล้วนก็ได้เลยไม่อาจจะมีแบบ damage สักหน่อยนะครับ สมมติ damage ก็อาจจะเป็นเฟนเรียทูธนี่แหละ ของโหดเลยนะครับ ตรงของไอเทมแบบไม่ได้ fix ตายตัวนะครับ อยู่ที่แล้วแต่คนนะครับ ว่าจะหยิบไอเทมแบบไหนนะครับ
To roam above the sea, and this story stays with me like a haunting melody. What do spirits say?
นี่ครับฉีถ้าแบบเขาเข้ามาใกล้ตัวเราเนี่ยเราต้องจัดเลยนะครับมันวิ่งออกไปแล้วหืมวิ่งออกจากวงไปก่อน ส่วนมากเวลาที่เขาจะหนีเขาเขาก็ต้องออกจากวงเราไว้แหละ แต่ถ้าอยู่ในวงดอกไม้เนี่ยคือชนะทุกตัวนะครับตัวนี้ แต่บางทีแบบเก็บกับคีบนี่รู้สึกจะแบบแม่นมากนะครับ แต่พอเราเจอคนนี่บางทีก็อาจจะมีสับสนบ้างนะครับ แต่ที่ลองส่วนมากที่ผมจะเล่นไต่แรงก็จะแบนตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเราแบบไม่มั่นใจฝีมือตัวเองนะครับ ตัวนี้จะแพ้ทางพวกตัวจับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเพ่อย่างเช่นอ่า อเลสเตอร์ อารัม อะไรแบบนี้นะครับ แพ้แน่นอนนะครับ คลิกแน็กนะมันจะเป็นฮีโร่ต้นเกมนะครับ ฮีโร่ป่าต้นเกม late game จะไม่ค่อยมีอะไร จะเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้น เราก็ต้องพยายามโหดให้จนถึงช่วง late game นะครับ บางทีเขาบิ้วเป็นแท้งหมดเอาไว้มาแท้งนะครับตัวนี้ อ้าวไม่อยู่ ถ้าไม่อยู่แบบนี้เราก็สอยฟรีเลยนะครับ มีจังหวะดันป้อมก็ให้ดันขึ้นไปเลยนะครับตัวนี้ ส่วนมากมันไม่ค่อยมีใครมายุ่งกับฟลอเรนติโนเท่าไหร่นะครับ บางทีสามารถตัดตัดพวก buff พวกอะไรได้ก็ให้เราตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับ ฟลอเรนติโนก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ฟาร์มเร็วนะครับ หาเงินเก่งนะครับตัวนี้ บางทีแบบเวลาที่มันลำมันต้องแบบขยับ ขยับไอ้อักษรทิศทางไปด้วยสักหน่อยนะครับ มันถึงจะลำถูกทางนะครับ ไม่งั้นก็บางทีโดดไปมั่วๆแบบนี้เราก็ตามไม่ทันนะครับ นี่เวลาที่เราแบบดันป้อมไปสบายๆแบบนี้มันจะเล่นง่ายเลยนะครับ ไม่มีใครกล้ามาเข้าเราอยู่แล้วนะ จากที่ดูนะครับ skill ulti ยิ่งแบบกันซีซีด้วยนะครับ ถ้าถ้าใช้ได้นะครับ มันตามตัวนี้มันสามารถตามไปถึงในในป้อมไปแหละ อ่าโอเค ก็พยายามเล่นคล้ายๆของเดิมแบบเราพยายามดัน ดันคลิปขึ้นมาให้ต้องสูงนะครับ ตัวนี้มันสามารถแทงดาร์กแทงอะไรได้ด้วยนะ ไม่ทันหรือเปล่าวะเนี่ย นี่สบายเพื่อน ถ้าแบบขาตายแบบนี้นี่แป๊บเดียวนะครับ ได้ไม่ได้นะครับ อุ้ยไม่ทัน ไม่งั้นได้ครอสชิลเลยนะ อ่ะมีจังหวะตีป้อมก็ตีป้อมไปนะครับตัวนี้ ก็อาจจะต้องฝึกสักหน่อยนะครับตัวนี้ อาจจะได้แบบครั้งหน้าจะได้ลำไหลลื่นกว่านี้นะครับ ตัวนี้มันสามารถไหลได้เรื่อยๆนะครับ บางทีวงไฟห้าตัวนะครับ ถ้าแบบ ไม่มีตัว ซี ซี หยุดมันเนี่ยคือมันก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวหาจังหวะขึ้นบ้านนะครับ บางทีแต่เพื่อนๆเห็นเลือดแบบเหลือน้อยๆแบบนี้มันสู้ได้นะครับตัวนี้ นี่เห็นไหมมันสู้ได้นะครับตัวนี้ แบบวิ่งบวกเข้าเฉยนะครับบางทีนะถ้าจับจังหวะ ดีๆแบบลำช่ำๆเนี่ยนี่ อ่าโอเคดันเป็นป้อมก่อนนะครับ กลับไปเติมรถได้ก็กลับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอีกที หรือไม่ก็เอาเป็น Dark Slayer ไปขึ้นจบทีเดียวก็ได้นะครับ มันได้หลายวิธีนะครับ ใช่ปะผมก็จะแบบ บิวเป็นสายแบบ damage ด้วยนะครับ เป็น final damage นะครับ damage สุดท้ายนะครับ จริงๆ ถ้าขึ้นบ้านยากเนี่ยแบบเห็นว่าแทงอยู่นู่นคนละฝั่งเลย ก็เตรียมตัวจบได้เลยนะครับตอนนี้ ก็คือมันไหลไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้เห็นปะไม่มีอะไรแล้วครับตอนตอนนี้นี่ เรียบร้อยนะครับ หมดเลยนะครับ หมดตี้นะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำมาทางการเล่น florentino offlane เบื้องต้นนะครับ ก็ลองไปฝึก ตอนนี้ตอนนี้ต้องฝึกหน่อยนะครับ ฝึกเพื่อให้มันให้มันช่ำเกี่ยวกับให้มันคุ้น skill หลบได้หลบสไลด์ถูกอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็น combo ฮีโร่ตัวไหนนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย